สวัสดีครับ พบพ้อกับลุงศรีคือเก่าคือเดิมนะครับ เมื่อนี้มาเบิ่งเกษตรพอเพียงนะครับ เพิ่นปลูกผสมผสานกัน ซีกนี้เพิ่นปลูกกัน ข้าวนาปังนะครับ ตรงข้างล่างนะจะเป็นบ่อ ตรงนี้จะเป็นร่องสวนมะพร้าวนะครับ ข้างล่างเพิ่นจะปลูกเลี้ยงปลาหมอ หรือว่าปลาเข็งใหญ่นะครับปลาเข็งยักษ์นะครับ เพิ่นปลูกทดลองเบิ่งนี่ครับมะพร้าวได้ สามปีนะครับติดจันทร์นะครับ ลุงศรีก็ ว่าสิเฮ็ดอยู่ได้ครับแบบนี้ น่าสนอยู่ครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นผสมผสานหยังแน่นะครับเนาะ อากาศร่มรื่นลมหนาว พัดวอยๆนะครับ อากาศดี พื้นที่แบบนี้นะครับ น่าปลูกนะครับมะพร้าวน้ำหอม น้ำก็อุดมสมบูรณ์ ข้างบนจะเป็นน้ำ น้ำคลองนะครับส่งมาจากน้ำโขงนะครับ สูบ น้ำโดยระบบไฟฟ้านะครับ ข้างล่างเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงปลาหมอใหญ่นะครับ ตรงนี้เพิ่นรื้อไปแล้วนี่ครับ เพิ่นรื้อขายไปแล้ว เอามาเบิ่งกบนะครับลุงศรีพามาเบิ่งกบ เพิ่นเลี้ยงแบบ แบบพอเพียงนะครับ เลี้ยงไว้กิน ครับเพิ่นเลี้ยงไว้กินได้นี่ครับ ส่วนหนึ่งก็ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ ไปทำอาหารนะครับ เพิ่นเลี้ยงแบบง่ายๆครับเฮ็ดคอกขุดร่องน้ำแล้วก็เอาพะยางปู ข้างบนก็ติดสแลมนะครับ สร้างรายได้ในครอบครัวเลยเนี่ยครับ เป็นอย่างดี เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ตรงนี้บ่มีสแลมนะครับ สะออนกบพี่น้อง เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งกบ ว่ามันหลายปานใดครับ แน่นอีหลีนะครับ แน่นเปี้ยเลยเพิ่นเลี้ยงไว้ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ เขตหมู่สามนะครับ ของตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งนะครับ ลุงศรีเข้ามาเบิ่งตอนนั้นกบ หลายรอบแล้วครับเพิ่นขายไปนะครับ มีจักบ่อทั้งกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่อนั่นลื้อแล้วนะครับเพิ่นลื้อไปเบิดแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบ่อพุ่นละครับ แปดบ่อเก้าบ่อนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ลูกพันธุ์เพิ่นก็มีขายนะครับ ปีนี้เพิ่นว่า เพิ่นสิเพาะ ไอ้ลูกออดขายอยู่นะครับ วังสองสามมื้อนั้น คือสิแม่นเพิ่นลื้อบ่อนี่นะครับ เพิ่น ผู้ใดสนใจนะครับ ลูกพันธุ์ เพิ่นสิเพาะขายอยู่นะครับ เพราะฤดูกาลมันนะครับ เพิ่นสิขายลูกออดเพิ่นว่า เพิ่นปลูกผสมผสานกันดีนะครับ สร้างรายได้เป็นอย่างดีเด้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกบแม่พันธุ์นะครับ
อืม ได้กินละส้มปลาไปหาเลาะส่งกินส้มปลาบ่ได้กินละไปหาเลาะส่งจนเมื่อยเลาะ
ผมมา มาเบิ่งมาขอแบ่งเพิ่นอยู่เพิ่นว่า แล้วจังคุยกันนะครับ เพิ่นก็ใจดีนะครับ
ลงเคอรี่ปิดร้านเบิด
อดีตประธานสภานะครับ
พอมือใหม่มันก็บ่เป็นตากินละ
อบต. ชัยบุรี
ได้กินแต่ปลาแห้งมากับปลาแดก
พื้นที่เพิ่นหลายนะครับเพิ่น ส่วนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ด
บ่ค่ะ
นานะครับ
บ่แม่นคันว่า
ส่วนที่นี่เพิ่นเป็นเพิ่นเฮ็ดทดลองนะครับนี่ทดลอง
กินไว้ ถ้าเกิดว่ามื้อนี้ได้ส่งมันก็บ่มีปัญหา
เป็นแปลงมะพร้าว
มันก็ฮอดเพราะว่ามันอากาศหนาวอากาศ
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ไปฮอดบ่
สองสามแถว ข้างล่างเพิ่นก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
แม่นมันบ่มีหม้องส่งบ่ได้กินแล้วแหละได้กินแต่ปลาแห้งนั่นแหละกับปลาแดกนั่นแหละ เดี๋ยวมื้อใหม่จึงไปส่งใหม่
พูดอีกนะครับ สองบ่อนะครับ
โทรไปถามยายลังยายลังลูกแล้วก็เฮ็ดเคอรี่
อันนี้เป็นคอ คลองส่งน้ำ
มื้อนี้บ่ส่งสรุปว่าเคอรี่มันบ่เฮ็ดงานมื้อนี้
คลองส่งน้ำเข้ามานี่เลยครับ น้ำกำลังไหล
ไปฮอดท่าดอกกอกดอกแก้ว ไปเบิดซุหม้องบ่มีหม้องส่งจักหม้อง
นะครับเอาไว้พบๆกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ลุงศรีขอกล่าวคำว่า
แต่ว่ายังไชบุรีว่าบ่ายโมงเขาสิมา
สวัสดีนะครับ